ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่หนุนใจเราอย่างต่อเนื่องว่า เวลาที่พระเจ้าเสด็จกลับมาพระเจ้าอยากจะพบเราในขณะที่เราเป็นคนแบบไหน ก็คือในขณะที่เราเป็นคนที่เคารพยำเกรงพระเจ้า เราจะเคารพยำเกรงพระเจ้าทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังมนุษย์ เราจะเคารพยำเกรงพระเจ้าทั้งในเรื่องของคำพูดของเรา ทั้งในเรื่องของความคิดของเรา ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรา การเรียนของเรา การทำงานของเรา การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของเรา ในทุกแง่มุมพระนามของพระเจ้าจะต้องได้รับเกียรติ ผู้คนจะต้องสรรเสริญในความดีงามของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราได้ และมากไปกว่าการที่จะรักษาชีวิตที่ดีที่เคารพที่ยำเกรงพระเจ้าแล้ว คือการที่เราจะมีนิมิตและการที่เราจะมีหัวใจเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือปรารถนาที่จะนำความรอดมาสู่ผู้คน ขอพระเจ้าได้ทรงเผาผลาญให้เราทั้งหลายได้มีภาระใจจากภายใน ในการที่เราจะทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า คือการที่เราจะไม่ละอายในการประกาศในการเป็นพยานในการบอกเรื่องราวของพระเจ้า ให้ผู้คนมากมายได้รู้จักกับพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตแบบนี้ และเมื่อยามที่พระองค์เสด็จมาพบกับข้าพระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์จะสามารถถวายรายงานต่อสิ่งที่เป็นภาระความรับผิดชอบประจำตัวประจำชีวิตของข้าพระองค์เองได้ ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์จึง